ครับทุเรียนภูเขาไฟ ภูเขาไฟขุนหาญ
คือตาย้านแท้ <laughs>
ผมมาจาก อำเภอน้ำขุน เคยกินทุเรียนภูเขาไฟน้ำยืนแล้ว วันนี้จะมากินภูเขาไฟขุนหาญ
โอ้
อันนี้แบบ ดูหน้าดูหน้าดูหน้าคนแจกกัน
บ่บ่ <laughs> อันเฝ้าแกะได้บ่
อันนี้แบบเนื้อ เนื้อ แข็ง
เฝ้า
แข็งนอกนุ่มใน
โอ้ย
อุ้ยแบบกรอบมากนะ
กินบ่ได้เดะนี่
กรอบ
<laughs> กินบ่ได้เลยเดะนี่
คนกินแบบนี้กรอบ
มันมีนิ่มกว่านี้ไหมเธอภูอื่นน่ะ
บอก งั้นก็บ่มไว้ก่อน
<laughs> แข็งพี่น้อง
กรอบเขาเรียกว่ากรอบ
อุ้ย อยู่แต่นะ <laughs> เอาเอาก็เอาเก็บไว้
ทุเรียนนี่นะ เนื้อนะครับภูเขาไฟเนื้อ สนใจติดต่อได้นะครับพิกัด อำเภอขุนหาญอยู่นี่อยู่แถวอำไอ้ยังวะ บ้านบ้านพันบ้านพรานใต้ อำเภอขุนหาญแม่มันนี่ แข็งโบ๊ะแข็งโบ๊ะ
<laughs> เพราะว่ามันกินบ่ได้เดะนี่ยศนา
เดี๋ยว
แม่นบ่
จะรับ
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะไปบ่มน้ำสุกแล้วทีเจอกันตลาด
แข็งเดะนี่
ตลาดน้ำคน ตลาด บ้านบ้านปลาขาวเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันแน่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ กลับไปเต็มคาราเบลหลังเต็มกระบะครับเดี๋ยวเจอที่ บ้านปลาขาว เร็วๆนี้
อ่อนเด้อ อ่อนเดะนี่แม่นบ่
ไม่ใช่อ่อนแต่ยัง
อาซิม เอาซิมแหน่
ยังไม่อ่อนแต่ว่าจบฟังเสียงฟังเสียง
กรอบ แขวหลุดออกมานำ <laughs>
<laughs> กรอบนอกนุ่มในว่ากรอบกรอบไม่ใช่กรอบไม่ไม่กรอบไม่นุ่มกรอบกรอบ
อุ๊ยแต่เพิ่นหวานอยู่ หวานหวาน